สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมรีวิวสินค้าจากค่าย CYMA นะครับ โดยที่โมเดลในวันนี้จะเป็นโมเดลปืนลูกซองระบบ Pump Action นะครับ ก็ระบบ Pump Action เนี่ยจะเป็นระบบที่ทำงานด้วยระบบสปริงนะครับภายในก็คือจะไม่ต้องใช้แก๊สแล้วก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับ เราสามารถชักแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ โดยที่ลูกซองของ CYMA เนี่ยด้านในจะเป็นจะมีท่อในทั้งหมดสามท่อนะครับ ก็คือลูกจะออกครั้งละสามนัดต่อการเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าจะมีโมเดลรูปแบบไหนบ้างสำหรับค่าย CYMA นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โมเดลแรกนะครับ โมเดลแรกจะเป็นรหัส ซี เอ็ม สามห้าห้า เอ็ม นะครับ M ลงท้ายเนี่ยหมายถึงว่าตัว body ของปืนเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ โดยที่รหัสนี้จะมีสองสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็นสีทรายกับสีดำนะครับ โดยที่ในกล่องเขาเนี่ยจะให้เป็น ตัวปืนแล้วก็มีปลอกนะครับ ปลอกที่จะใส่ในปืนอีกทีนึงมาทั้งหมดสามปลอก ลูกกระสุนลูกกระสุนทดสอบหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ตัว speed loader สำหรับไว้ ไว้กด เพราะว่าหนึ่งปลอกลูกซองตัวนี้จะสามารถบรรจุกระสุนได้อยู่ สามสิบ นัดนะครับ ก็ใช้ speed loader เนี่ยกด อัดเข้าไปที่ที่ด้านบนของปลอกตรงนี้ ก็จะมีทั้งหมดสามปลอกก็ได้ทั้งหมดเก้าสิบ นัดนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่า ปืนลูกซองของทาง CYMA เนี่ยตัวท่อในของเขาเนี่ยจะมีท่อย่อยข้างในเนี่ยทั้งหมดสามท่อ หมายความว่าเรายิงหนึ่งนัดเนี่ย ก็ลูกก็จะออกจากตัวปลอกตัวนี้สาม สามลูกนะครับ ก็จะยิงได้สิบครั้งนั่นเอง ในกล่องก็มีให้ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันเลย อ่ะเรามาดูรายละเอียดแบบใกล้ๆกันดูนะครับ เริ่มจากปากกระบอกกันเลย ปากกระบอกเนี่ยถ้าสังเกตดู ด้านในท่อเนี่ย จะมีท่อในอยู่ทั้งหมดสามท่อนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเวลาเราชักหนึ่งครั้งเนี่ยลูกจะออกทั้งหมดสามนัด แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีเกลียวให้หมุนออกได้ ก็เป็นช่องว่างๆด้านในครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวกลไกการทำงานของปืนโอเคแล้วก็ชิ้นข้างหน้าเนี่ยจะมีเป็น หูไว้สำหรับคล้องสายสะพายนะครับ ต่อมาตัวประกับเนี่ยชิ้นนี้จะเป็นพลาสติก อ่าอย่างที่บอกว่าเป็นของ Magpul เนอะดีไซน์ Magpul เขามีทำร่องนิ้วมาเพื่อให้กันลื่นนะครับ เวลาเรา grip ตัวนี้เวลาเราชักเนี่ย มันจะได้มันจะได้กระชับมากขึ้นไม่หลุดมือ ในส่วนของตัวช่องคัดปลอกนะครับ เขาจะเปิดตอนที่เราชัก อ่ะหลังจากเราชักแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถดึง ดึงตัว ประกับตัวนี้ถอยหลังมาได้อีกนะครับ มันจะแข็งเลย ก็คือจนกว่าเราจะเหนี่ยวไกมันถึงจะสามารถให้เราชักได้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นระบบ safety ของเขานะครับ ไม่ไม่ให้ลูกเข้าไป ซ้อนอัดกันใน hop เนี่ยหลายๆลูก ก็คือเราจะชักได้หนึ่งครั้งต่อการยิงหนึ่งนัด ตรงนี้จะเป็นช่องที่เราจะเอาไว้โหลดตัวปลอกกระสุนนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บไอตัวแผ่นตัวนี้แผ่นปิดตัวนี้มันก็จะเปิดออกมา แล้วเราก็ เอาตัวปลอกลูกซองนะครับ ที่บรรจุกระสุนแล้วใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ปิด แล้วเราก็ปั๊มแล้วก็ยิงนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้มันจะมี เป็นตัว safe ไกนะครับ อันนี้ปืนขึ้นลำแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ชักนะครับ ไกจะแข็งกดไม่ได้นะครับ แล้วถ้า ตรงนี้ถ้าเราเห็นสีสีแดงๆตรงนี้ครับ เนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่งที่พร้อมยิง เราก็เหนี่ยวไก ประมาณนี้ครับ ถัดมาตรงตรง grip ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น texture กันลื่นเป็นลาย Magpul นะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นตัวยางตรงนี้มา เวลาเรากำกำตรงนี้เราเอานิ้วสามารถเอานิ้วโป้งมาพักตรงนี้กันลื่นเพิ่มความกระชับในการ grip ได้นะครับ แล้วก็ตัวพันท้ายตัวนี้ทั้งชิ้นเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นพลาสติกนะครับ เป็นโพลิเมอร์ ชนิดอย่างดีเลยแข็ง ในจุดของ ด้านท้ายของปืนเนี่ยก็จะมีช่องเอาไว้ร้อยสายสะพายนะครับ ตรงนี้นะร้อย เป็นสายสะพายแบบแบบร้อยเอานะครับ ไม่ใช่แบบเป็นตะขอเกี่ยวเนาะก็จะมีมีทั้งสองฝั่งเลย อ่ะ ถัดมาตรงท้ายปืนก็จะเป็นยางรองบ่ารองเวลาเรา ประทับเข้าบ่าแล้วนะครับ ก็เป็นตัวรอง หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ รายละเอียดบนตัวปืนโมเดล สามห้าห้า เอ็ม ก็จะมีทั้งสองสี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โมเดลถัดไปนะครับ โมเดลถัดไปจะเป็นรหัส สามห้าห้า แอล จะต่อท้ายจากตัวรุ่นที่แล้ว สามห้าห้า ใช่ไหมครับ M คือโลหะ ทีนี้พอมีรหัส L เข้ามาเนี่ย ตัว L จะหมายถึงว่าจะเป็นรุ่นยาว ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูครับว่า L จะลักษณะแบบไหน ตัว L นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวลำกล้องทั้งทั้งด้านบนและด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีความยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอื่นๆ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรกันเลย เพียงแค่ว่าลำกล้องตรงนี้จะยาวขึ้นมา ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ยาวกว่า โดยที่รหัส สามห้าห้า แอล ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่เป็น body ตรงนี้นะครับ เป็นโลหะ กับข้างหน้านี้ ตัวนี้ ซึ่งในกล่องอาจจะให้มาแตกต่างกันกับเวอร์ชันโลหะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นถูกนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น ที่ตัว receiver หรือ body ตรงนี้เป็นเป็น เอ บี เอส ก็ต้นทุนก็จะถูกลงราคาก็จะถูกลงเช่นกัน แต่ว่าในกล่องเขาเนี่ยจะให้ปลอก ตัวปลอกลูกซองตรงนี้มาให้แค่หนึ่ง หนึ่งปลอกนะครับ ซึ่ง แตกต่างจากรุ่นโลหะก็คือเขาจะให้มาทั้งหมด ทั้งหมดสามปลอก อ่าหนึ่งกล่องจะได้สามปลอก ก็ถ้าต้องการซื้อเพิ่ม เราก็มีจำหน่ายนะครับตัวตัวปลอกตรงนี้ ส่วนตัวรุ่นรุ่นพลาสติก ก็คือจะให้ตัวกระสุนทดสอบกับตัว speed loader มาเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวพามาดูข้อแตกต่างระหว่างตัว รุ่นถูกกับรุ่นโลหะนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดแตกต่างกันยังไงบ้าง ในส่วนของรายละเอียดสำหรับรุ่น L นะครับ สามห้าห้า แอล เนี่ย ก็ลักษณะเหมือนกับรุ่น สามห้าห้า ตัวสั้นเลย ก็คือจะเป็นชุดแต่ง ประกับหน้าแล้วก็พันท้ายทรงแม็กพูนะครับ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างก็คือว่าตัวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า ลำกล้องด้านหน้าเนี่ยมันจะยาวกว่าอ่ะถ้าเราเทียบ กันลักษณะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้งลำกล้องด้านบนแล้วก็ท่อด้านล่างเนี่ย ระยะจะต่างกัน ประมาณนี้เลย ในส่วนจุดที่เพิ่มเติมจากตัวสั้นมานะครับ ก็คือว่า ตัวลำกล้องยาวเนี่ยจะมีศูนย์หลัง แล้วก็ศูนย์หน้า ก็คือมีศูนย์ในตัวสามารถใช้เล็งได้ ทีนี้เรามาเทียบวัสดุนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นโลหะกับรุ่นพลาสติกนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้แล้วก็รวมถึงรางท่อนข้างหน้าเนี่ยของตัวถูกเนี่ยจะเป็นเป็นพลาสติก แต่ส่วนของโลหะก็คือทั้ง ชิ้นโก่งไกตัว body ตรงนี้แล้วก็รางตรงนี้นะครับจะเป็นโลหะ ส่วนที่ยังจะเป็นโลหะของตัวรุ่นพลาสติกก็คือจะเป็นตัวลำกล้องตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้แล้วก็ท่อข้างล่างตรงนี้ยังเป็นโลหะอยู่ ส่วนชิ้นอื่นๆที่เหลือภายนอกก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมด คร่าวๆก็จะมี detail ประมาณนี้ครับสำหรับรุ่น สามห้าห้า แอล ตัวนี้จะเป็นรหัส สามห้าห้า แอล เฉยๆนะครับ จะไม่มี M ส่วนตัวโลหะจะเป็นรหัส สามห้าห้า แอล เอ็ม ก็คือเป็นรุ่นรองบวกกับ Metal ก็จะเป็นรหัส แอล เอ็ม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูซีรีส์ถัดมากันบ้างนะครับ โดยที่ซีรีส์นี้จะเป็นรหัส ซี เอ็ม สามห้าสอง นะครับ ซี เอ็ม สามห้าสอง เนี่ยจะทำออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง ความยาวนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันสั้นแล้วก็เวอร์ชันยาวนะครับ แต่ก็มีลักษณะคล้ายกับตัว ซี เอ็ม สามห้าห้า ตรงที่ว่าเขาจะแยกออกมาเป็นรุ่นถูกกับรุ่นแพง ก็คือจะมีเวอร์ชันที่เป็น body พลาสติกนะครับ กับเวอร์ชันที่เป็น body โลหะ ซี เอ็ม สามห้าสอง นะครับ จะมีจุดเด่นของตัวมันเองอยู่ที่ว่าตัวนี้สามารถพับท้ายได้ ก็คือ ปืนอ่ะจะทำให้มีขนาดยาวหรือขนาดกระทัดรัดแบบนี้ก็ได้ อาจจะเหมาะกับใครที่นำไปเล่นในสนาม ซี คิว บี นะครับ ที่ต้องการพื้นที่ค่อนข้างแคบ เราจะพับท้ายมาทำให้ปืนมันมีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น ก็จะใช้งานได้ในพื้นที่แคบได้ดีครับ วิธีการพับท้ายกดก็จะจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านท้ายตรงนี้อ่าเรากดเสร็จปุ๊บเราก็จะพับ ขึ้นมา ปุ๊บ ยืดออกมาในลักษณะนี้ โดยที่ความยาวรวมของปืนกระบอกนี้ เมื่อกางพันท้ายออกมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเซนติเมตร แล้วก็เมื่อพับท้ายจะอยู่ที่ หกสิบสี่เซนติเมตรนะครับ เวอร์ชันโลหะเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ส่วนเวอร์ชันพลาสติกเนี่ยก็จะเบากว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ในส่วนของตัวยาวนะครับ ก็คล้ายๆกับ ซี เอ็ม สามห้าห้า เลยก็คือเขาจะเพิ่มความยาวในส่วนของตรงท่อด้านล่างแล้วก็ลำกล้องมานะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีรุ่นยาวจะไม่มี ศูนย์หน้าหลังมาให้นะครับ เหมือนกับตัว สามห้าห้า ความยาวรวมของรุ่นยาวนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตรนะครับ แล้วเมื่อพับพันท้ายแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักรวมของกระบอกที่เป็นรุ่นโลหะนะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดตั้งแต่ปลายกระบอกกันเลยนะครับ ของซีรีส์สามห้าสองนะครับ ซีรีส์สามห้าสองเนี่ยปลายกระบอก ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัว สามห้า มากนะครับ ก็ หลักๆก็คือจะเป็นตัวประกับที่จะเป็นทรงของ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ ตัวคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ ตัวลำกล้องเองทั้งตัวสั้นตัวยาวเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว สามห้าห้า เลยครับ เพียงแต่ว่า รุ่นยาวเนี่ย สามห้าห้า เขาจะมีศูนย์หน้าหลังมาให้ใช่ไหมครับ ตัวรุ่นยาวของ สามห้าสอง เนี่ยจะไม่มี อ่า มีให้หู สาย อ่า ตัวคล้อง หูสลิงมาให้นะครับ ทั้งตัวสั้นตัวยาวเลยด้านหน้า ถัดขึ้นมา ตัว body ตัวรางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับตัว สามห้าห้า เลย ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไร การใช้งานก็เหมือนกัน มีตำแหน่ง safe เหมือนกัน อ่า แต่ส่วนที่ต่างที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นตัวด้ามตรงนี้นะครับ ซึ่ง สามห้าห้า เนี่ยเขาจะเป็นด้ามจับที่รวมอยู่กับพันท้ายจับลักษณะนี้ แต่ว่าตัว สามห้าสอง เนี่ยจะเป็นด้ามที่เป็นแท่งตรง เหมือนพวกกิฟ เอ อาร์ ลักษณะนั้นนะครับ แยกออกมาอยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นพันท้ายที่พับได้ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อยู่แล้ว ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากครับ ในเรื่องของของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ส่วนที่เพิ่มมาก็คือจะมี จุดคล้องสายสะพายด้านละด้านตรงกิฟตรงนี้ด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะคือมีจุดด้านหน้าหนึ่งจุด แล้วก็ตรงตรงด้ามนี้อีกหนึ่งจุด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับซีรีส์สามห้าสอง
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในรุ่นซีรีส์ ซี เอ็ม สามห้าศูนย์ กันบ้างนะครับ โดยที่ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์โมเดลคลาสสิกของ Remington เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือตัว โอ จี เลย ซึ่งในซีรีส์ สามห้าศูนย์ นี้นะครับ เขาจะทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นหน้าสั้นกับหน้ายาวนะครับ วัสดุเองเนี่ยครับ ก็จะแยกออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น body พลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ เวอร์ชันที่เป็น body โลหะ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยว่าต้องการเวอร์ชันไหนที่ตอบโจทย์กับลูกค้านะครับ ซึ่งที่เรานำมารีวิวในวันนี้จะเป็นตัวหน้าสั้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น body พลาสติก เพราะว่า รุ่นอื่นตอนนี้หมดสต็อกไปแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาเติมในอนาคตก็จะนำมารีวิวเพิ่มเติมให้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับว่ารายละเอียดของรุ่น สามห้าศูนย์ มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ในส่วนของรายละเอียดสำหรับซีรีส์สามห้าศูนย์นะครับ ก็ตั้งแต่ ช่วงนี้นะครับ ไปจนถึงปากกระบอกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับ ซี เอ็ม สามห้าสอง ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือส่วนที่แตกต่างก็จะเป็นส่วนแค่พันท้ายเท่านั้น อ่ะ เรามาดูส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าก็จุดหลักๆก็คืออ่ามีจุดคล้องสายสะพายนะครับ ท่อข้างบน เป็นโลหะนะครับ ท่อชิ้นนี้เป็นโลหะ ส่วนประกับ รางรางตรงนี้นะครับ ตัว body แล้วก็พันท้าย ก็คือวัสดุคือเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของตัวกลไกระบบชุดยิงของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับทุกรุ่นของ CYMA ที่เป็นระบบลูกซอง pump action นะครับ จุด safe อยู่ตรงนี้เหมือนกัน เวลาเราชัก ช่องคัดปลอก เวลาชักทีแรกช่องคัดปลอกจะเปิดแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ แต่พอเราปล่อยเสร็จปุ๊บเราถ้าเรายังไม่ลั่นไกเนี่ยเราจะไม่สามารถชัก ชักได้อีกครั้งนะครับ เป็นระบบ safety ของเขาจนกว่าเราจะลั่นไก มันถึงจะให้เราชักได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวสายลูกกระสุน ตัวหมายถึงว่าตัวปลอกกระสุนนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้แล้วก็โหลดเข้าทางนี้เหมือนกันเลยครับ หลักการทำงานเหมือนกัน ทีนี้จุดเด่น หรือว่าข้อแตกต่างสำหรับรุ่น ซี เอ็ม สามห้าศูนย์ เนี่ยก็คือจะเป็นตัวพันท้ายนั่นเอง พันท้ายของเขาก็คือจะ เป็นดีไซน์ของ Remington เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ ตัว Classic โอ จี เลยนะครับ ก็คือจะเป็นท้ายที่มี checker ตรงนี้กันลื่นมานะครับ เวลาจับก็จะให้ความกระชับไม่หลุดมือได้ง่ายนะครับ ก็ โปรไฟล์ของพันท้ายเนี่ย ถ้าเราจะมองจากลักษณะนี้ ก็คือจะมีความเรียว slim มากนะครับ แล้วก็ จะมีตัวแผ่นยางตรงนี้นะครับรองด้านหลัง เวลาเราประทับเข้าร่องไหล่แล้วเนี่ย ก็จะให้ความหนืดให้ความ grippy มันจะได้ไม่หลุดนั่นเอง และนี่ก็คืออาภาพรวมคร่าวๆสำหรับโมเดล ซี เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นรหัส ซี เอ็ม สามเจ็ดสาม นะครับ ซึ่ง ซี เอ็ม สามเจ็ดสาม เนี่ย จะเป็นรุ่นที่ถอดแบบมาจากโมเดล Benelli เอ็ม สาม Super เก้าสิบ นะครับ เป็นรุ่น Tactical นั่นเอง ก็เวอร์ชันนี้จะมีตัวเลือกออกมาก็คือเป็นรุ่น body พลาสติกแล้วก็ body body โลหะนะครับ ตัวปืน ก็จะมีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ที่ถอดแบบมาจาก ปืนจริงนั่นเอง ก็ความยาวรวมของกระบอกนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดบนตัวปืนแบบใกล้ๆกันดูนะครับ
โอเคครับ โมเดล สามเจ็ดสาม เอ็ม เนี่ย ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นลำกล้องยาวนะครับ โดยที่เขาจะให้ศูนย์หน้าหลังมา อาจะเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างสูงกว่าตัว ซี เอ็ม สามห้าห้า ที่เป็น Magpul Series นะครับ ถัดมาก็จะมีจุดคล้องสายสะพายอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ขยับขึ้นมาตัวประกับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ในซีรีส์ของ CYMA ที่เป็นลูกซองทั้งหมดเนี่ยประกับก็จะให้มาเป็นพลาสติก แต่ว่าตัวนี้จะมีความค่อนข้างค่อนข้างกระชับอยู่ ถัดมาตัว body นะครับ ทั้งตัวรางตรงนี้นะครับ แล้วก็ body เป็นโลหะนะครับ ทั้งชิ้นเลย ช่องคัดปลอกสามารถดึงเล่นได้นะครับ เปิดได้ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งจุดของปืนรุ่นนี้เลยก็คือจะให้รางด้านบนมาสำหรับใครที่อยากจะติดพวกอุปกรณ์ช่วยเล็ง ไม่ว่าจะเป็น red dot หรือ holographic ก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ส่วนหลังตรงนี้สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้ขันที่ประแจหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวไกเนี่ยก็ลักษณะของการเปิดโหลดกระสุนเนี่ยก็จะเหมือนกันในทุกรุ่นของ CYMA ที่เป็นระบบลูกซอง pump action นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ตำแหน่ง safe ก็จะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ตัวด้ามตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาอ่าเป็นด้ามแท่งตรงจับอย่างนี้นะครับ ชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะครับ นี่ที่เป็นรอยต่อนี้นะครับ จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ มีทำลายกันลื่นมาด้วยอ่าถัดมาจุดเด่นของตัวโมเดล สามเจ็ดสาม ตัวนี้นะครับ ก็คือพันท้ายเนี่ยสามารถเอียงได้ เวลาเราประทับนะครับ อาจจะแนบเอาแก้มแนบตัวแผ่นรองแก้มตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอียงบิดหัวนิดหน่อย เขาก็ปรับสามารถเอียงตามรูปหน้าเราได้เนาะ แล้วก็ตัวพันท้ายเองอ่ะมันจะมีปุ่มปุ่มปุ่มนี้นะครับ ก็คือกดแล้วสามารถขยับระยะพันท้ายให้ยืดออกไปได้ถึงสี่ตำแหน่งนะครับอ่ะนี่ตำแหน่งสุดท้ายที่ยืดออกมาสุดนะครับ แล้วก็กดเก็บเข้ามาอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับโมเดล ซี เอ็ม สามเจ็ดสาม เอ็ม ตัวนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานปืนลูกซองระบบ Pump Action กันดูนะครับ ว่าจะต้องมีวิธีการโหลดกระสุนแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไปยังไง อันดับแรกนะครับ ก็ต้องโหลดกระสุนเข้ามาในตัว Speed Loader ที่เขาแถมมาในกล่องให้ก่อน จากนั้นนะครับ เอาปลอกลูกซองที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ กดอาจะสังเกตได้ว่ามันจะมีรูด้านบนนะครับสำหรับโหลดกระสุนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราให้เราเอา Speed Loader กดลงไปอย่างนี้นะครับ กดลงไปเลย อัดลงไป โดยที่ โดยที่หนึ่งปลอกเนี่ยจะบรรจุลูกได้อยู่ สามสิบ นัดนะครับ จากนั้นให้ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ของปืนทุกรุ่นเลยนะครับ ที่รีวิวไปวันนี้นะครับ จะมีลิ้นตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นตัวปลดตัวแผ่น
เราจะเอาไว้โหลดตัวปลอกกระสุนนะครับ
ช่องตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาฝั่งที่เราโหลดกระสุนเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ
กดตรงนี้ปุ๊บ
อ่ะจนล็อกแบบนี้แล้วก็ปิดปิดฝานะครับ ทีนี้ปืนก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะชักแล้วก็ยิงได้เลย ทีนี้มีข้อแนะนำอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือว่าเวลาเราชักเนี่ยให้เราชักชักให้สุดนะครับ แล้วก็ออกแรง ดึงอ่ะให้ค่อนข้างเร็วหน่อยอย่าอย่าอย่าชักช้าๆนะครับ เพราะว่า จังหวะเราชักสุดเนี่ยแล้วเราปล่อยปล่อย ตัวประกับกลับเข้าไปข้างหน้าช้าๆเนี่ยจะเกิดปัญหาได้ว่าลูกจากตัวตรงท่อส่งกระสุนตรงนี้นะครับ จะไม่เตะลูกเข้าไปในเรือน hop และลูกมันจะคาอยู่ตรงบริเวณปากของเรือน hop ก็จะมีอาการที่จังหวะชักเสร็จปุ๊บแล้วเราเราดันกลับไปข้างหน้าไม่ได้เพราะว่ามันไปกระแทกลูกที่มันไม่ได้เข้า hop อยู่ตรงบริเวณทางเข้า hop นั่นเองครับก็คือจะมีอาการที่ว่าชักแล้วยิงไม่ได้บ้าง ชักแล้วเลื่อนกลับไปข้างหน้าไม่ได้นะครับปืนก็ทำงานไม่สมบูรณ์ก็แนะนำว่าให้ชักในลักษณะนี้ครับก็คือชักปุ๊บแล้วก็ออกแรงให้มันกลับไปข้างหน้าเร็วๆแบบนี้นะครับก็จะไม่มีปัญหา และนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆสำหรับปืนลูกซองระบบอัดลม Pump Action จากค่าย CYMA นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปืนลูกซองไว้เล่นนะครับที่ให้ความรู้สึกสมจริงได้ชักได้ปั๊มคล้ายๆลักษณะเหมือนปืนลูกซองจริงๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงราคาจับต้องได้มีทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นรุ่นพลาสติกที่ราคาย่อมเยาลงมาแล้วก็เวอร์ชั่นโลหะที่ใครสำหรับใครที่อาจจะมองหารุ่นที่ค่อนข้างสมจริงมีน้ำหนักมากใกล้เคียงกับของจริงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับสินค้าที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างหรือต้องการดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท rookie ขีด ที เอช ดอท คอม นะครับหรือต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถทักเข้ามาหาเราได้ทาง ไลน์ ที่ แอท rookie airsoft นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมหวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ